สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานสถานะโทรมาตรกรมชลประทาน ประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ดิฉันจันนิกรตั้งสมคิดค่ะ
ผมอนันต์แสงทวีสุขครับ
ค่ะ เริ่มด้วยการรายงานสถานะโทรมาตรของลุ่มน้ำภาคกลางและภาคเหนือก่อนนะคะ โทรมาตรลุ่มน้ำเจ้าพระยาและโทรมาตรลุ่มน้ำปิงตอนบนขณะนี้ปิดปรับปรุงระบบชั่วคราวค่ะ โทรมาตรลุ่มน้ำวังสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โทรมาตรลุ่มน้ำยมสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โทรมาตรลุ่มน้ำสแกกรังสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โทรมาตรลุ่มน้ำวังทองสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และโทรมาตรลุ่มน้ำกกสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ ต่อไปเป็นการรายงานสถานะโทรมาตรลุ่มน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือและลุ่มน้ำภาคตะวันออกนะครับ โทรมาตรลุ่มน้ำลำปาวสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โทรมาตรลุ่มน้ำมูลสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โทรมาตรลุ่มน้ำชีสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ โทรมาตรลุ่มน้ำปราณบุรีบางปะกงสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โทรมาตรลุ่มน้ำจันทบุรีสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อไปต่อขอโทษครับ ต่อไปเป็นการรายงานระบบโทรมาตรลุ่มน้ำภาคตะวันตกนะครับ โทรมาตรลุ่มน้ำท่าจีนสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โทรมาตรลุ่มน้ำแม่กลองสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้นะครับ โทรมาตรลุ่มน้ำท่าตะเภาสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ โทรมาตรลุ่มน้ำนครศรีธรรมราช สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โทรมาตรลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โทรมาตรลุ่มน้ำอู่ตะเภาสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และโทรมาตรลุ่มน้ำปราณบุรีสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ สรุปการรายงานสถานะโทรมาตรประจำวันนี้นะคะ สถานะโทรมาตรของลุ่มน้ำภาคเหนือและภาคกลาง การตรวจวัดระดับน้ำฝนอยู่ในระดับปกติค่ะ มีฝนตกในบางพื้นที่แต่ไม่มีสถานีใดอยู่ระดับเตือนค่ะ ในส่วนของสถานะโทรมาตรลุ่มน้ำภาคตะวันออกนะคะ มีสถานีบ้านท่าพระจันทร์ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ระดับน้ำสูงกว่าตลิ่ง แปด เซนติเมตร มีฝนตกหนักในระดับวิกฤต และจังหวัดสระแก้วมีฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ สถานะโทรมาตรลุ่มน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้การตรวจระดับน้ำฝนอยู่ในระดับปกติค่ะ ไม่มีสถานีใดอยู่ระดับเตือนค่ะ
ครับ สถานะโทรมาตรลุ่มน้ำภาคตะวันตกและภาคใต้นะครับ วันนี้การตรวจวัดระดับน้ำยังอยู่ในระดับปกติครับ มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ แต่ไม่มีสถานีใดอยู่ระดับเตือนครับ ครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานสถานะโทรมาตรประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่ครั้งหน้า ผมและพิธีกรอีกท่าน ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ